สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่หนึ่งนะ ซีซั่นสองแล้วกันนะ ไม่รอช้ารับชมกันเลย โอเคครับ อยู่กับด่านเออเครื่องบิน ประธานี <laughs> ประธานีอะไรล่ะ ช่างเถอะเราไม่รู้เรื่อง เออเอาตัวอะไรดีครับ อืม เอาตัวอะไรดีครับ ตัวนี้ก็เขาก็ปรับใหม่นะ ผมก็อยากเล่นอยู่แต่ คนมันอ่าเล่นไม่เป็นน่ะกลัวยิงไฟปุ๊บโดนเพื่อนแล้วเพื่อนจะดาวอ่ะ นี่เลยพยาบาลผมอยากจะคุยนะ ผมเซียน
We need to protect the biohazard container.
แล้วก็ลืมบอกไปว่านี่เกมแรกของปี เกมแรกของปีเลยนะ ฉันไม่ได้หลอกนายนะ จริงๆนะ
Op four drone located the biohazard container.
ก็คือเกมแรกครับ
Laying out the welcome mat.
อาจจะเล่นเบอร์ๆหน่อยเดี๋ยว เฮ้ย ตั้งสติ ไม่ เอ้า ใครวะ เฮ้ย เอาทำไมเป้าเปลี่ยน What เฮ้ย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 
Ten seconds left.
เอาทำไมเป้าเปลี่ยน ผมไม่ปรับอะไร ผิดเปล่าครับ
Down to five seconds.
ตรงนี้ฉาบได้ด้วยเหรอ โอ้ฉาบได้ แล้วไป
Protect the biohazard container at all costs.
ชึ โอเค เออ ตะโกนด้วย ฉันชอบเสียงตะโกนจริงๆเลย ว่าไปนั่น ช่างเถอะ อีก ไม่อะ ตรงนี้ก็น่ากลัว ตรงนู้นก็น่ากลัว อืม วาย วิธีสายหมอบ อะจืบอะจืบอะจืบ ไงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมตรงนี้ติด อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เสียงใครอ่ะ
Op four, last stop standing. Protect the Biohazard container. Op four is securing the biohazard container. Op four eliminated. Mission successful.
หัวเราะแบบแห้งๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ <laughs> สองนัดแม่งไม่โดนเพื่อนเลย เพื่ออะไรเนี่ย เปลี่ยนตัวแล้ว น้อยใจ เอาตัวอะไรดี ผมเปลี่ยนตัวแล้ว ผมน้อยใจ แบบ โอ้ย ว้าว สุดยอด โอ้โห ผม ใช่ พอเกมแรกของปีไง ผมก็ยอมรับไง มันเกมแรกของปี อันเนี้ยสุ่มเลยนะเนี่ย
We need to protect the biohazard container.
ไงเนี่ยตัวพยาบาลคือเดิม
Secure the room. Op four drone located the biohazard container.
ไงผมได้ตัวพยาบาลครับ ตรงนี้ขึ้นได้อะขึ้นไงอะ อ๋อ อ๋อเป็นที่โล่ง ทุกคนไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าผมจะ เล่นเก่งไม่เก่งผมบอกเลย
Down to ten seconds.
ชิวๆเพื่อนแบก เอ้าถ้าไปตรงนี้ อ๋อตรง นี้
Five seconds left.
แล้วลงตรง ไหนอะ
Op four has located the biohazard container.
หาที่ลง ก็รู้อยู่ว่า อ้าว ตรงนี้ที่ลง ส่วนควบคุม ทราบแล้วเปลี่ยน เสียงหน้าเฮ้ย ผมจริงๆผมพูดจริงๆนะ <laughs> เกมแรกของปีแต่ไง มือตก ขอโทษเพื่อนฝากแบกเราด้วย
One friendly remaining.
เพื่อนฝากที่เหลือด้วยขอร้อง
Protect the biohazard container. Stop the hostiles from securing the container.
สุดยอดคนนี้เก่งขอร้องแหละ ชนะทีเถอะ ช่วยแบกฉันที ฉันขอร้อง มันเกม มันเป็นเกมแรกของปี
Op four, last operator standing.
เราได้ช่วย เหลือครับเจ็ดสิบห้า หนึ่งหนึ่งครับ
They've ceased attempting to secure the container. All friendlies were eliminated. Mission failure.
เขารอจังหวะเปลี่ยนกระสุนครับ โอเค สลับฟังแล้ว มือผมนี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ยิงสามารถยิงทะลุกระจกของเครื่องบินได้ครับ แต่สิ่งที่ผมจะเลือกอ่ะก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ถนัดของผมที่สุดแล้ว
You need to locate the biohazard container.
ถ้าฝั่ง ป้องกันอ่ะ ผมไม่ได้ถนัดตัวพยาบาลหรอกครับ ผมพูดไปงั้นแหละ จริง ว้าว
Biohazard container location unknown.
โอเคครับ ลุย กดเลขสี่
Find the biohazard container.
กดเลขสี่หรือว่ากดลูกกิ้งก็ได้ครับ สามารถใช้ skill ได้ บอกไว้ก่อน สำหรับคนยังไม่รู้นะ แต่ส่วนมากเล่น Rainbow Six มือใหม่ก็ควรบอกเขาให้ละเอียดครับ ผมเคยเป็นหนึ่งในนั้น เพื่อนชวนแล้วไม่เคยบอกอะไรเลย สวัสดีครับ ไม่กล้าเข้าครับ สิ่งแรก สิ่งแรกของเราก็คือ โดรนก็เป็นตัวจำเป็นครับ ถ้าเราไม่มั่นใจในการเข้าไปแล้วก็ปล่อยโดรนเข้าไปก่อน หันซ้ายและหันขวา เอ๊ะใช่คนเปล่าวะ ไม่ใช่ กด Z เพื่อในการติ๊กว่ามี
Biohazard container located.
<laughs> อ่ะ Go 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 เสียวหลังจริง มีรูตรงนี้หมายความว่าไง
Breach charge deployed.
อื้อหือ สองครั้งแรกไม่เห็น ขอโทษเพื่อน
Reloading.
เอาจริงนะผมห่วยแตกอะ ผมเล่นห่วยแตกมากเลยอะ เดี๋ยวผมขอจูนสมองก่อนขอถอดสมองก่อน ขอเช็คดูสมองของตัวเองหน่อย งั้นเดี๋ยวผมจะเสียบสายแลนตั้งโปรแกรมใหม่แป๊บหนึ่งครับ
Swapping.
ถ้าผมรู้ว่าเขาจะเล่นตัวโลภ ถ้าผมรู้ว่าเขาจะเล่นตัวโลภผมเอาตัว
Reload.
ลุงมาดีกว่าครับ คนนี้เขาล็อกด้านบนอยู่ครับ
Reloading.
Fifteen seconds left.
Deploying smoke grenade.
เหลืออีกสิบสองวิ
One friendly operator remaining. We have been eliminated.
ขอโทษ เขาขอโทษ ฉันขอโทษนายจริง ก็จริงนะผม มันเป็นเกมแรกพวกคุณก็เข้าใจใช่ไหม แบบตั้งแต่ เอ่อ one two three four ประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่ผมไม่ได้แตะเกมเลย แต่ก็แค่ เอพิก แตะไป เออหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ถึงสิบตา อืม นอกนั้นผมก็ไปเล่นเกม ไม่ได้เล่นดิ บอกว่านอนไปทั่ว นอนกิ้งนอนเกือก
You need to locate the biohazard container.
สู้ครับ เดี๋ยวผมจะตีกลับมาชนะให้ดู
Biohazard container location unknown.
โอเคครับ
Find the biohazard container.
ฮะเน่ฮะเน่ไม่เห็นเลยครับ โถเอ้ย เออเจอหลัง เจอหลังเฉยเลยครับ ผมไม่ได้พิ้วอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเอา เดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่ง ถ้าเกมนี้เพื่อนชนะผมก็จะแบบลองเล่นแบบเคร่งเครียด เล่นแบบเงียบๆ แต่รู้สึกเหมือนภาพสวยขึ้น เลยคิดไปอีกสามสอง ตอนนี้ฝั่งเราเหลือสามฝั่งเขาเหลือสองครับ สู้ๆเพื่อน กับระเบิดเพื่อนครับ ผมเปิดไมค์ทิ้งไว้ไหมเนี่ย ไม่ได้เปิดนะ ปิด ไม่ใช่ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าปิด
One op four remaining.
โลเจอกับโลครับ
Secure the container. Biohazard container located.
โดนพิษลมครับ
Nicely done. Bio container secure.
นี่แหละผมจะจริงจังแหละ ไปตามเพื่อนครับ หาตัวแป๊บอืม ตัวอะไรดี
You need to locate the biohazard container.
เมื่อกี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมคิดอะไรอยู่แกแล้วผมก็ลืมผมคนขี้ลืมครับ ผมลืมไปแล้วว่าตะกี้ผมคิดอะไร
Well done. Biohazard container located.
ไปแล้วก็โตะ
Proceed to biohazard container location.
ผมคงไม่ได้เปิดเสียงไว้ใช่ไหม โอ้ เหมือนเขารู้นะ เขารู้ได้ไงเขาไม่ได้ดูกล้อง เลยนะ ช่างเลยครับ ให้เพื่อนแบกเอา แล้วเพื่อนผมอยู่แถวไหน โอ้โหคูณสิบสอง ทำไมตอนที่เราเจอยิงเขาไม่มาส่องอะไรอย่างนี้บ้างอะ เนี่ยพอเราเล่นตัวสไนป์เขาไม่เคยโผล่มาอย่างนี้หรอกครับ ตัวนี้ก็ยิงทะลุกระจกได้ เหมือนกันแหละมั้ง เนี่ย
Gonna reload.
ยิงทะลุกระจกได้เหมือนกันครับ คนตัวกี้ก็โดนแบบผมเป๊ะเลย โดนสิเหมือนเขารู้อ่ะ เขาได้ยินเสียงเท้าหรือไง ไปดูเพื่อนอีกคนบ้างดีกว่า สวยดีนะ เนี่ย ทำดูเท่มากเลย
Leveling!
<laughs>
Op four last stop standing.
สุดยอด สุด ยอดเพื่อนแบก
Op four eliminated.
น้ำตาจะไหล เกมแรกของพี่ก็ชนะแบบโชคช่วย ผมได้ช่วยอะไรเขาเลย โอ้โห น่ากลัวเป็นบ้า แล้วถึงผมขึ้นมาผมก็เจอยิง แหมดูสกอร์โคตรสวยอะผมอยากจะคุยนะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แหม เอาภารกิจสำเร็จครับ แต่เราที่เราสนใจก็คือนี้ โอ้โห ควรลุ้นให้ได้นะเนี่ย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย